ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นโจ๊กหรือฝันว่ากินโจ๊ก เป็นฝันดีค่ะ แปลว่าปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ณเวลานี้ตอนนี้เนี่ย จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หากท่านกำลังตกต่ำหรือลำบากเนี่ย จะมีคนจิตใจดีงามเข้ามาช่วยเหลือให้รอดพ้นจากวิกฤต เช่นถ้าท่านตกงานอยู่เนี่ยก็จะมีคนช่วยหางานให้ ถ้าหากท่านกำลังเดือดร้อนเรื่องการเงินก็จะมีคนอุปถัมภ์ เป็นไพ่ที่ดีค่ะ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยเหลือ การงานของคุณก็จะมีความก้าวหน้า ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยปัญหาที่คุณเผชิญอยู่กับคนเนี่ย เป็นปัญหาที่ว่าคุณน่ะจะต้องใช้ความอดทน และควรจะเดินหนีออกมา ท่านจะเจอนารีอุปถัมภ์นะ ท่านจะได้เจอนารีอุปถัมภ์ สำหรับปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ย มันก็เหมือนเป็นปัญหาที่แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรแบบเนี้ย กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ มันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อเรื้อรัง และไม่ใช่ปัญหาที่จะสามารถแก้ไขได้ภายในระยะเวลาอันสั้น มันเป็นปัญหาเรื้อรัง มันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อ คำแนะนำจากไพ่ก็คือว่าให้คุณน่ะถอยออกมา ปัญหามีอยู่แค่ไหนก็ให้มันอยู่แค่นั้น อย่าพยายามขยายปัญหาให้มันมากขึ้น ไม่งั้นน่ะคุณน่ะอาจจะเป็นประสาทได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ฝันว่ากินโจ๊กเนี่ยเป็นฝันดีค่ะ ท่านก็จะมีทางออกที่ดีในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเข้ามา เลขนำโชค 6 8 6 8 9 8 6 9 8 6 9 8 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ